ซึ่งเป็นอาคารหลังใหม่สวยงามนะครับ เป็นอาคาร
ษาความสงบเรียบร้อยการบริการประชาชน
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะได้มีพิธีเปิดอาคารทำการสถานีตำรวจภูธรโคกขามแห่งใหม่กันไปแล้วค่ะโดยมีพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นประธานอีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและแขกผู้มีเกียรติจำนวนมากที่เดินทางมาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามสำหรับที่ทำการสภ.โคกขามหลังใหม่ได้รับงบประมาณจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติจำนวน ยี่สิบล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทเพื่อก่อสร้างทดแทนอาคารที่ทำการหลังเก่าที่ใช้งานมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งปัจจุบันอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมที่สำคัญคือพื้นที่การใช้สอยคับแคบไม่เพียงพอต่อการบริการประชาชนแต่ก่อนหน้านั้นนับถอยหลังไปอีกหลายสิบปีสภ.โคกขามไม่ได้เจริญแบบนี้โดยจากคำบอกเล่าของนายไพศาลโตกรานประธานกกตรสภ.โคกขามอดีตกำนันตำบลโคกขามบอกว่าเมื่อก่อนนั้นสภ.โคกขามอาคารยังเป็นไม้พื้นที่เป็นป่าเป็นดินเมื่อเวลาผ่านไปก็ได้รับการพัฒนาจนมาสร้างอาคารปูนหลังที่สองหรือว่าหลังที่ใช้งานก่อนหน้าอาคารหลังใหม่และเมื่อบ้านเมืองขยายตัวประชาชนมากขึ้นทางผู้กำกับสมชายขอค้าจึงต้องการสร้างสภ.แห่งใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนงบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและอีกหลายคนที่ให้ความร่วมมือ
ก่อนผมเกิดสองปีอ่ะสองสี่เก้าหกตอนนั้นที่สร้างโรงพักหลังใหม่ทางรถไม่มีนะจะเป็นทางเรือแต่ว่ามาปัจจุบันก็บ้านเมืองหรือว่าพื้นที่ของโคกขามพันท้ายนั้นได้ขยายอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มขึ้นแล้วก็ทางผู้กำกับสมชายมารุ่นนี้ดีมากต้องบอกว่าเขา เป็นคนที่สนใจแล้วก็ได้สร้าง อาคารที่พักให้กับลูกน้องเจ้าที่ตำรวจอาคารหลังใหม่นี่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ของง่ายๆเพราะว่าขอมาแล้วมันจะต้องใช้ทุนเยอะมันจะต้องมาถมมาอะไรแต่ก็ได้ความร่วมมือจากพ่อค้า ประชาชนแล้วก็โรงงานก็ให้ความร่วมมือเนื่องจากว่าท่านผู้กำกับสมชายเป็นคนดีมีคนมาร่วมอย่างที่เห็นวันนี้ผมเองผมคนที่นี่เกิดที่นี่ก็ดีใจและก็ภูมิใจมากที่มีตำรวจดีๆนะครับ
ในสมัยพันตำรวจเอกสมชายขอค้าผู้กำกับการสภ.โคกขามหลายคนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านทั้งเรื่องโคกหนองนาโมเดลที่ได้มีพื้นที่เกษตรปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงไก่มีการนำอาคารไม้บ้านพักตำรวจเก่ามาบูรณะปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ทุกคนได้เยี่ยมชมความงามและเรื่องราวต่างๆในอดีตที่จัดแสดงมีโครงการอาหารกลางวันสำหรับตำรวจและคนที่มาใช้บริการที่สภ.โคกขามปรับปรุงพื้นที่ทั้งหมดให้รถเข้าสะดวกน้ำไม่ท่วมดูเรียบร้อยร่มรื่นอีกทั้งยังได้วางนโยบายการทำงานให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสร้างผลงานในการประกวดมากมายจนได้รับคำชื่นชม
วันนี้เนี่ยสภ.โคกขามมีความพร้อมในการที่จะดูแลบริการพี่น้องประชาชนในทุกด้านนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการเปิดเป็นเป็นวันเลิกดียามดีนะครับสำหรับสภ.โคกขามเนี่ยตอนที่ผ่านมาช่วงผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยมีผลการปฏิบัติงานด้านที่ขั้นดีเยี่ยมในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการ ด้านชุมชนเข้มแข็งก็ดีด้านการพัฒนาพื้นที่ก็ดีด้านป้องกันการอาชญากรรมก็ดีนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับสถานีตำรวจหลายแห่ง แล้วก็ฝากกราบเรียนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าท่านมีอะไรฮะทุกร้อนมีภัยเรียกใช้ตำรวจนะครับว่าเราพร้อมที่จะไปดูแลความปลอดภัยของท่านตลอดเวลาและตลอด ยี่สิบ ชั่วโมงผมย้ำอยู่เสมอว่าเราจะทำงานเชิงรุกเป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนและจะทำงานอย่างต่อเนื่องไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับตามที่ผมได้ให้นโยบายไว้ว่าตำรวจภาคเจ็ดนั้นจะต้องต้องพร้อมตลอดเวลานะครับในส่วนนี้เราต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขคนดีฮะต้องอยู่เย็นเป็นสุขส่วนคนร้ายเนี่ยต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์แน่นอนผมเรียนยืนยันครับ
และหลังจากนี้เชื่อว่าการพัฒนาของสภ.โคกขามยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะผู้กำกับสมชายขอค้ามีโครงการมากมายที่อยากจะทำต่อไปอีกเรื่อยๆ และไม่ใช่ทำกับสภ.โคกขามเท่านั้น เพราะที่ผ่านมาท่านได้ช่วยเหลืองานสาธารณประโยชน์อย่างมาก ทั้งโครงการบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้ม สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้จำนวนมาก ปรับปรุงอาคารของสถานศึกษาต่างๆ ให้การสนับสนุนหลายโครงการเพื่อประชาชนค่ะ
สิบท่านต่อไปเชิญเลยครับ สิบท่าน สิบท่านต่อไปเชิญเลยครับเชิญเข้ามาเลยนะครับ